สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation Service นะครับ วันนี้ผมก็จะพามาอุด EGR TOYOTA REVO นะครับ เครื่อง 2.8 เครื่อง 2.8 กับ 2.4 อุดทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ วันนี้ผมจะมาอุดแบบ 2 จุดนะครับ ก็คือปิดต้นทางกับปลายทางครับ ของ TOYOTA REVO ปี 2018 ไม่ว่าจะปีไหนของ TOYOTA REVO อุดทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ มาตามดูกันครับ เครื่อง 2.8 เครื่อง 2.8 กับ 2.4 อุดทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ TOYOTA REVO เดี๋ยวมาดูจุดที่จะอุดนะครับ ก็มีจุดนี้จุดที่ 1 ครับ จุดที่ 2 จะเป็นท่อที่ใช้ในการอุด 2 ท่อนะครับ อุดแผ่นหนาก็สามารถถอดท่อ 2 ท่อนี้ได้เลยครับ อันดับแรกตัวน็อตที่จะต้องถอดนะครับ จะเป็นน็อตยึด support นะครับ นี่ครับ support ขาตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ 1 ตัว แล้วก็ตัวข้างล่างมันจะไม่ชัดหน่อยตัวข้างล่าง 1 จุดครับ จะเป็นน็อตยึดตัว support เฉยๆครับ ของตัวนี้เราถอดน็อตตัวนี้ออกแล้วก็ไล่ถอดท่อออกครับ นี่ครับ ก็เป็นน็อตท่อยึด support ตัวนี้เป็นตัวล่างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวบน เดี๋ยวผมจะดึงตัว support ขึ้นให้ดูนะครับ เราต้องถอดตัวนี้ออกนะครับ ถ้าไม่ถอดตัวนี้ออกมันจะดึงท่อออกไม่ได้ครับ มันจะติดขอบตรงนี้พอดีเราก็มาถอดตัวนี้ออกครับ แล้วคราวนี้ครับ ผมก็จะถอดท่อออกนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีท่อที่ผมจะถอดท่อนแรกนะครับ คืออยู่ข้างนอกเลยครับ ท่อที่จะวนมาในท่อร่วมไอดีนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นน็อตยึด3ตัวนะครับ น็อตยึด3ตัวนี่ผมคลายไปละ แล้วก็ตัวนี้น็อตยึด2ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ผมคลายไปละนี่ครับ ท่อนแรกก็แบบนี้นะครับ น็อตยึด 1 2 3 4 5 น็อตจะมีตัวยาวตัวหนึ่งนะครับ ตัวยาวตัวนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวยาว ก็เสร็จแล้วครับท่อนแรก น็อตฝั่งนี้ก็เป็น2ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นท่อไอเสียที่วนมา ก็จะเป็นน็อตเบอร์ 12 ทั้งหมดนะครับ ทั้งชุดเลย ก็จะหมุนยากนะครับ ถ้าน็อตไอเสียเนี่ยก็ค่อยๆหมุนออกครับ ทุกจุด จะมีประเก็นหมดนะครับผมจะใช้ประเก็นเดิม ทาประเก็นเสริมเอานะครับประเก็นเดิมจะเป็นประเก็นเหล็กอยู่แล้วครับ ใช้ประเก็นเดิมทาประเก็นเสริมครับ อันนี้ผมก็ ถอดฝั่งนี้ออกแล้วครับนี่ครับก็คือแผ่นอุดนะครับ ผมก็จะทาประเก็นไว้ทุกจุดนะครับ ก็จะเอาเข้าไปเลยครับ นี่ผมก็ใส่แผ่นอุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ครับจะเห็นแผ่นอุดนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ขันน็อตนะครับ ก็ตัวนี้อย่าเพิ่งขันแน่นนะครับเราต้องไปใส่ฝั่งโน้นก่อนครับแล้วก็ค่อยขยับตัวนี้ก็ขันไว้เฉยๆครับ อยู่ผมจะทาประเก็น ตัวหน้าแปลนฝั่งนี้หน้าแปลนฝั่งนี้แล้วก็ทา ทุกจุดนะครับต้องทาให้ละเอียดครับใช้ประเก็นเดิมทาประเก็นเสริมครับยังไงก็อยู่ครับ เดี๋ยวไปใส่ตัวอีกฝั่งหนึ่งดูครับเทคนิคของผมนะครับในการอุด EGR นะครับ ผมจะถอดตัว ประเก็นเดิมออกมา เราถอดประเก็นเดิมออกมาเสร็จแล้วก็พวกเนี่ยครับหน้าปงหน้าแป้นนี่ครับ มันจะมีคราบเขม่า เกาะแน่นอนครับ ให้เราถอดประเก็นออกมาแล้วก็ทำความสะอาด ใช้ผ้านี่ครับทำความสะอาด ไม่ให้มีขมงเขม่าติด แล้วก็ทาประเก็น เสริมครับทาประเก็นบางๆนะครับ แล้วก็ใส่ประเก็นกลับเข้าไปคืนครับ แล้วก็ใส่แผ่นอุดครับ ก็นี่ครับก็จะเป็นวิธีของผมครับจะได้อยู่แบบ 100% ครับเนี่ยนะครับผมเห็นไหมครับผมทาประเก็นไว้แล้วนะครับ ทากาวประเก็น แล้วก็จะใช้แผ่นอุดเข้าไปนี่ครับก็ทาประเก็น บางๆพอนะครับเราใช้ประเก็นเดิมแต่ทาประเก็นเสริมครับไม่รั่วครับยังไงก็ไม่รั่ววิธีนี้ครับ แผ่นประเก็นครับผมก็ทาแล้วครับก็เอาลงเลยครับทาสองฝั่งนะครับ นี่นะครับก็อุดใส่แผ่น เรียบร้อยแล้วนะครับก็ทาประเก็นเรียบร้อยครับ ผมจะใช้แผ่นประเก็นอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็เหล็กอยู่ด้านนอกเหตุผลที่ใช้แผ่นประเก็นอยู่ด้านในเพราะมันมีรอยกดแล้วครับแล้วก็ทาเสริม คราวนี้ก็เหลือใส่ท่อนะครับ นี่นะครับท่อผมก็จะต้องทำความสะอาดหน้าแปลนก่อน แล้วก็ทาประเก็นทุกจุดนะครับทาบางๆครับทาเสริมครับเพราะเราใช้ประเก็นเดิมอันนี้เดี๋ยวก็จะเอาท่อเข้าครับ ผมก็เอาท่อเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับท่อ ทาประเก็นทุกจุดนะครับเอาท่อเข้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมา ใส่น็อตขันดูครับเดี๋ยวนี่ก็ใส่ท่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อัดเรียบร้อยแล้วตัวนี้เป็นไหมครับน็อต2ตัว ตัวนี้น็อต3ตัวนะครับที่ผมถอดให้ดูตอนแรก จะมีน็อตยาวตัวหนึ่งแล้วอย่าลืมใส่ตัว support นะครับ support จะเป็นน็อต2ตัวนี้ครับ ก็เอาวางลงไปเลย นี่ครับก็วางลงไปแล้วครับ ก็ใส่อะไรเสร็จเดี๋ยวมาไล่ให้ดูอีกทีครับว่ามีจุดไหนบ้าง จุดที่ 1 มีน็อต2ตัวเบอร์ 12 นะครับ เดี๋ยวไปดูจุดที่ 2 ครับ นี่ครับจุดนี้คือจุดที่ 2 นะ รูปมุมกว้างครับ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยครับ ตัว Toyota REVO ตั้งแต่ปี 2019 ลงมานะครับ อุดได้นะครับ ไฟไม่โชว์ แต่ถ้าปี 2020 อุดแล้วไฟจะโชว์ ต้องใช้การแมปปิดมอเตอร์ EGR ช่วยนะครับ ถึงจะไฟไม่โชว์